เรียนวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการไปเพื่ออะไร การเรียนวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการมีความสำคัญหลายประการ โดยเฉพาะในด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและการตัดสินใจในธุรกิจ ซึ่งช่วยให้สามารถ วิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน กำไรขาดทุน การคำนวณต้นทุน การคำนวณราคาขาย การคำนวณการลงทุน และการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ เพื่อใช้ในการวางแผนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เรามาทำความรู้จักรายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการกันค่ะ การตั้งราคาขาย เป็นกระบวนการที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหลาย ๆ ปัจจัยเพื่อให้ได้ราคาที่เหมาะสม และทำให้ธุรกิจสามารถทำกำไรได้ ในการเรียนรู้การตั้งราคาขาย เช่น การวิเคราะห์ต้นทุน การกำหนดราคาให้เหมาะสมกับตลาดและปัจจัยภายนอกต่าง ๆ เพื่อให้ธุรกิจสามารถแข่งขันได้ในตลาดและเติบโตในระยะยาว การซื้อขายในระบบผ่อนชำระ เป็นการบริหารจัดการเงินที่ให้คุณสามารถแบ่งการจ่ายเงินออกเป็นงวดงวดๆเพื่อให้ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนมากในครั้งเดียว โดยปกติแล้วการหาเงินผ่อนชำระรายงวดสามารถทำได้หลายวิธี เช่น กู้ยืมจากธนาคารหรือสถาบันการเงิน เมื่อขอสินเชื่อได้แล้ว คุณจะต้องผ่อนชำระตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด เช่น การผ่อนชำระทุกเดือน พร้อมดอกเบี้ยในระยะเวลาที่กำหนด เช่น สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ หรือเครื่องใช้ในบ้าน การเลือกวิธีผ่อนชำระควรขึ้นอยู่กับความสามารถในการชำระหนี้ในแต่ละเดือน โดยการคำนึงถึงรายได้และภาระผูกพันที่มีอยู่ จะช่วยให้สามารถบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้น และไม่เกิดปัญหาหนี้สินมากเกินไป ดอกเบี้ยในเชิงธุรกิจ ดอกเบี้ยคงต้นตัวอย่าง สรุปลูกน้ำจะได้รับเงินคืนรวมทั้งสิ้น 21,000 บาท เมื่อครบ 1 ปี โดยดอกเบี้ย 1,000 บาท จะถูกคำนวณจากเงินต้น 20,000 บาท อย่างคงที่ตลอดระยะเวลา 1 ปี ความรู้เกี่ยวกับอสมการ อสมการสามารถนำไปใช้ในการคำนวณในชีวิตประจำวัน เช่น การคำนวณงบประมาณส่วนตัว การจัดการเงิน การเลือกสินค้าหรือบริการตามข้อจำกัดงบประมาณ หรือการตัดสินใจในเรื่องที่มีข้อจำกัด เช่น การเดินทางที่ต้องคำนึงถึงเวลาหรือค่าใช้จ่าย ไม่เพียงแค่ในเชิงทฤษฎี แต่ยังสามารถประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตจริง ความน่าจะเป็น การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนความน่าจะเป็นช่วยให้เราใช้ความเข้าใจในชีวิตประจำวัน เช่น การวางแผนการเงิน การคำนวณความเสี่ยงในการลงทุน หรือการเลือกประกันที่เหมาะสมกับตัวเอง การวางแผนธุรกิจ ใช้คำนวณความเสี่ยงในการทำธุรกิจหรือโครงการใหม่ การเรียนวิชานี้จึงมีความสำคัญไม่เพียงแต่ในเชิงทฤษฎี แต่ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการดำเนินธุรกิจจริง ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ